มืออุดไว้เลย เดี๋ยวมันพาร์ทเข้าไปเอง นะครับผมแล้วตัวนี้นะครับตัวบนจะมีพัดลมอยู่ตัวหนึ่งไหมครับตัวนั้นเป็นพัดลมดูดเข้ารีบ ตอซังฝุ่นถ้าเกิดเราต้องการให้มันสะอาดก็อุดรูตรงนั้นให้มันมิดไปเลยก็ได้เพราะว่าเขาทำไว้ให้คือตอนนี้รูมันโล่งอยู่พี่เห็นของบนไหมรูมันอาจจะมีรูระบายมันดูด50ข้างนอก50แต่ถ้าพี่อยากให้แรงพี่ปิดให้หมดเลย และให้ออกท่อเล็กอย่างเดียวมันจะดูดฝุ่น เข้ารีบดอกยิงดอกหญ้าออกไปแทบเยอะเลยครับในช่วงเวลาที่อบนะฮะ แค่นี้เองหมดแล้ว สอบถามครับ
สอบถาม
อ๋อลองใช้เองเลย
ลองใช้เองสิ
นี่ไงข้าวมีแล้วเนี่ยเทเลย
เข้าไปอีก ใจเย็นข้าวดักก่อนข้าวลุยมาเตี้ย ย้อนใจมาเตี้ยบันไปบนกระเปิดเลย
อ่ะเอาข้าวเข้า
เอาเข้า นี่ทออยู่มั้ง
ถือก่อน
เทก่อนเปิดเครื่อง
ต้องเปิดเครื่องก่อนทุกครั้งครับต้องเปิดข้าว เข้าใช่ครับเข้า ให้เครื่องรันเต็มที่ก่อนครับ
ได้ กินแล้วล่ะคุณใจ
เรียกคนเลยนะเรียกคนเลย แล้วใส่ข้าวแล้วได้กินคนแทนใส่ข้าวไป ใส่ได้เลยใส่เลย ใช่ แล้วก็สามส่วนเลยส่วนหนึ่ง ส่วนนี้ ส่วนนู้นสต๊อก แต่สต๊อกมันจะปรุงใจกันปรุงไปเรื่อยๆทำไมข้าวถึงข้าวสุกได้ คำถามว่าพี่ลองเลยคนจะบอกว่า ข้าวนะข้าวเหลือ ข้าว แต้มเขาบอกนะ ข้าวสุกได้ ข้าวได้ แต่ข้าว เป็นเรื่องระเ
เพราะอะไรกันเนี่ย เอาแค่นี้เนาะ ลองแค่นี้ก่อน
ทดสอบข้าวครับ500 กิโล5 กระสอบเชิญเลยครับผมลองเทดู ช่วยลุงหน่อย
เทไปเลยเทไปเลย
นั่นแหละเทจ่อแค่ตรงนั้นได้เลยครับจ่อที่เดียวได้ไม่ต้องปัดไปไม่มา ใช่ครับ เครื่องมันจะไม่ค่อยได้ใช้อย่าเพิ่งหักโหมมันมาก ให้มันลื่นก่อน เทได้เลยครับเทต่อเนื่องได้เลย เทต่อเนื่องเลย นี่ครับนี่คือการเทข้าวเข้าช่องนี้นะก็ในตู้จะเป็นเบ็ดเสร็จอยู่แล้วคือจะมีที่เทข้าวในตู้อยู่แล้วนะเทตรงนี้นะครับผมแต่ละตู้จะมีที่เทอยู่2จุดนะครับ ตัวนี้ข้าวจะไหลมานะ ไหลมาจากนี้เข้าตรงสกรูนี้นะครับไปที่นี่ก็พอตักขึ้นใหม่นะครับ ใช้มอเตอร์ในการทำงานเป็นตัวเดียวนะครับผม แล้วข้าวมันขึ้นมาเก็บในถังนะฮะถังก็จะมีเกวัดอยู่นะครับผม ตอนนี้กำลังชุมชนกำลังเทข้าวเข้ากันอยู่นะครับ ดอกหญ้าเริ่มกระดุนกระดอนมาแล้วเต็มเลยครับ
ออกมาแล้ว
ท่อเป็นท่อ2 นิ้วครับ ท่อ2 นิ้วงอได้โค้งได้ห้าม ต้องโค้งแบบทางโค้งอะพี่รับโค้งหน่อยรับโค้งหน่อย
ห้าม
ห้ามหักศอก คือหักศอกได้แต่มันผลออกมาไม่เต็มร้อย ขอให้มันสัก งอ45 องศา2 รอบก็ได้ หรือท่อโค้งก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่มีท่อโค้งขาย ใส่โค้งเลยแต่โดยปกติถ้าตรงได้ตรงเลยครับ ตรงไปรวมเลยโอ้โหฝุ่นมาเต็มแล้ว ถ้าตรงได้ตรงนะฮะ พอดีนะครับทีนี้ออกแบบมาพอดีแล้ววางคานไว้ค้ำพอดีไว้ผูกไว้ใช้ไม่ล้มนะฮะวางคานพอดีเลยออกแบบไว้ดีมาก ออกแบบไว้เฉพาะตู้อบเลย
เหมือนออกแบบรู้ว่าต้องซื้อ
ต้องซื้อเลย วางได้อีก2 ตู้ วางได้อีก4 ตู้ ได้อีก4 ช่อง นี่จ่ายค่าเข้าไปแล้วนะครับ ตู้เราไม่กลัวตอซังนะฮะ
ครับผม
เพราะเดี๋ยวเป่าออกข้างบน พอเสร็จแล้วก็ปิด นะครับผมเริ่มต้นนะอบเสร็จแล้วอ้าว ถ้าเสร็จแล้วปิดฝาครับเพื่อความปลอดภัยจากนั้นนะครับ พี่ฟังเสียงข้าวดูดเสร็จแล้วพี่กดยังไงต่อกดหยุดก่อนครับ
รอให้มันหายแก๊สก่อน
แม่กดหยุดได้เลยครับเดี๋ยวมันจะฟีดของมันเอง
กดหยุดนะ
มันจะโอเคเคลียร์ <coughs> จากนั้นพี่อบเลยครับ
ทีนี้อบใช่ไหม
<coughs> ใช่ครับผม
กดอบ เอาข้าวเสร็จแล้วต้อง
เปิดได้เลยเพราะว่า ผมทำตัว reset ให้อันหนึ่งเช่นสมมติว่าสตาร์ทครั้งแรกมันไม่ติด ปิดใหม่ก่อน
แล้วเปิด
reset ใหม่ ผมกดแก๊สจะเปล่า อ๋อแก๊สน้อยไปหน่อย อ่ะดับเลยคราวนี้ ไงเราเนี่ย อ๋อแก๊สไม่ติดแป๊บนึง อ๋อ
ติดไม่ติด
หยุดก่อนนะ
เปิดแก๊สเต็มอยู่ไหมเนี่ย
แก๊สเต็มอยู่
โอเคเดี๋ยวไม่ โอเค
ต้องเอาตามนี้
ตามนี้ครับ
ข้าวมันแห้งก็เราก็
บางตัว
เนี่ยอุณหภูมินะครับอุณหภูมิขึ้นแล้ว33องศาเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง
เป็น33ไปเนาะ
เท่าไหร่ก็ได้อุณหภูมิแล้วแต่เราชอบแต่ว่าตอนนี้เราจะอยู่โหมดตั้งเวลาเห็นไหม ถ้าเราหมุนไปที่ศูนย์นะ เดี๋ยวมันจะดับ จะตามไม่ติดเลย ถ้าเกิดจะไม่ใช้ตั้งเวลาเราก็ปิดไปนี่เลยไม่ตั้งเวลาแล้วแต่เดี๋ยวมันก็ดับครึ่งชั่วโมงก็ดับแล้วประมาณ10 นาทีก็ดับ ตัวนี้ห้ามลืมถ้าลืมปุ๊บแม่งตามไม่ติด ถ้าเราจะตั้งเวลาก็เลือกตั้งเวลาโดยปกติผมเน้นตั้งเวลาเหอะ
ให้ตั้งประมาณ
8 ชั่วโมง
เราก็ตั้งอยู่ชั่วโมงหนึ่ง2
ยืนพื้น
ชั่วโมงก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่ได้หมด เราก็เร่งความร้อนเอา เนี่ยเดี๋ยวมันจะดับแล้วเมื่อกี้ผมหมุนไปแล้วเดี๋ยวมันจะดับ เราตั้งเวลามัน ตัวนี้มันก็จะฟีดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าจะให้จำนวนอบเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ใจดีนะครับ ให้โผล่เล็กหนึ่ง จะคุ้มค่าที่สุด ที่จะรับชุมชนที่จบในชุมชนหรือว่าจะรับจ้างอบ
เอา
เอาอบแบบไหนกัน
อบในชุมชนหรือว่าจะรับจ้างอบ
เนี่ยความชื้นนะอ่านได้ไหม 13.4
อันนี้ยังไม่ได้
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วมันแห้งแล้ว
อันนี้คือเซ็นเซอร์อะไร
เซ็นเซอร์เตา
เอา
นะครับผมเซ็นเซอร์เตามันบอกว่าเตามีปัญหาคือเตาไม่ติดเพราะตอนแรกเราไปรีแก๊สเพิ่มแก๊สมันจะโชว์ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็กด แล้วปิดแก๊สไปเลยก็ได้ปิดก่อน cool down ไปก่อน แล้วกดหยุด ถึงมันจะดังตู้ยังทำงานอยู่ นะครับผม นะเอาใหม่
ตัวเสียงที่มันดังคือมันหมุนใช่ไหม
ใช่ตัวข้างบนเนี่ย ถ้าเราต้องการแค่ระบายอากาศเช่นข้าวมันอาจจะเปียกมากเราไม่ยังไม่อยากอบเราก็ปิดระบบแก๊สมันก่อนแล้วเปิดระบบอบ มันก็แค่ระบายเขาเรียก ระบายความชื้นเฉยๆแก๊สมันน่าจะแรงไปแก๊สไม่น่าจะเกินขีดตรงนี้
ประมาณขีดหนึ่ง
ใช่ครับ ดูอย่างนี้ดูนะแก๊สมันจะเป็น2 step ครับ ดูนะเดี๋ยวฟังก่อนนะมัน step แรกมันเป็นพัดลมนี้ก่อน step 2พัดลมมันจะเปลี่ยนเราให้เป็น step ที่2เมื่อไหร่ปุ๊บเราเร่งแก๊สเท่าไหร่ก็ได้แล้ว เราต้องดู step แรกก่อนผมตั้งไว้ก่อนนะ step แรก ตัวนี้ผมว่าจะเอาออกแล้วเดี๋ยวลองดูสักทีก่อนยังคิดไม่ออกจะเอาท่าไหนดี ไม่อยากไม่นาน2 step ลูกค้างง เดี๋ยวเปลวไฟดูเปลวไฟจะรู้เปลวไฟจะเปลี่ยน พัดลมจากแรงก่อน พอมาได้ที่มันจะเบาเบาเสร็จเปลวไฟจะแดงมากกว่าเดิม พอแดงมากมันจะร้อนขึ้น13.8 องศา 13.8 พอแล้วหรือแห้งแก๊กเลย ตัวกระพริบเนี่ยมันคือการสั่งจ่ายตัวแก๊สนะครับ มันกระพริบอยู่ถ้ามันไม่กระพริบหรือมันค้างอยู่ก็แสดงมันจะมี error อยู่ ก็ไม่อันนี้ไม่ ตัวนี้จะใช้ค่อนข้างง่าย ต่อให้ระบบมันเสียหายไปก็มัน control ค่อนข้างง่ายเพราะว่าระบบแก๊สผมตัดแยกไปแล้ว เดี๋ยวดูรอบๆมีอะไร มาดูเช็ค feeder ครับ ทำงานไม่ติด บางทีบางครั้งตรงนี้ต้องดูนะนิดหนึ่งเพราะว่าเราหยอดแค่จาระบีบางทีบางครั้งอ่ะเครื่องมันไม่ค่อยใช้ครับเวลาเจอข้าวมาข้าวเปียกอ่ะ feeder มีโอกาสติดเราต้องช่วยหน่อยอาจจะเป็นไปได้นะ